สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องพลอยนะคะ ในช่อง YouTube Ford by Ploy ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องพลอยนะคะ ก็อยู่กับเจ้า Everest นะคะ รุ่นนี้ค่ะจะเป็นรุ่น Everest Titanium Plus ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ แบบ 10 สปีดค่ะ แล้วความพิเศษของวันนี้นะคะ ก็คือใส่ชุดแต่ง Raptor นะคะ พร้อมกับล้อ Raptor ด้วยค่ะ ก็ราคาจะจำหน่ายคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 1,724,000 นะคะสำหรับเครื่องยนต์ค่ะเป็นแบบ 2.0 นะคะเทอร์โบคู่เลย แรงม้าจะอยู่ที่ 210 ค่ะ แรงบิดจะอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ ก็ชุดแต่งวันนี้นะคะ ถือว่าพิเศษมากๆนะคะ ที่น้องพลอยจะพามาดูกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้ากระจังหน้านะคะ หรือว่าแคร้งด้านล่างนะคะ อันนี้ก็เป็นของ Raptor แท้เลยรวมถึงแม็กกับยางด้วยนะคะ เป็นยังไงคะมาชมกันเลย สำหรับตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ เราเบิก part อะไหล่นะคะ จากศูนย์บริการนะคะ หรือว่าจากฟอร์ดของแท้เลยนะคะ ตัวนี้เราก็ได้มีการแปลงนะคะ ให้ใส่นะคะ ให้เข้ากับตัว Everest ตัวนี้ได้นะคะ ก็จะเป็นอักษร Ford FORD นะคะ ตัววัสดุก็เหมือนของ Raptor เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ตัวตำแหน่งกล้องนะคะ เราก็ใช้ตำแหน่งกล้องของ Raptor ด้วยนะคะ ถ้าเป็นกระจังเดิมอะค่ะ ตัวตำแหน่งกล้องจะอยู่ใต้โลโก้ Ford นะคะ อันนี้เราก็ย้ายตำแหน่งมาค่ะ เป็นแบบ Raptor เลย นี่ค่ะ ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเดิมๆจากโรงงานนะคะ ก็จะเป็นไฟหน้า LED นะคะ เป็น Multi Reflector ค่ะ มาพร้อมกับ Daylight นะคะ ที่เป็นตัว C สวยๆ แบบนี้ค่ะ ในส่วนของทางด้านกันชนหน้านะคะ แล้วก็คิ้วล้อนะคะ ตัวนี้ค่ะ เราได้มีการทำสีนะคะ เป็นแบบ Raptor เลย ก็ถ้าเป็นชุดแต่งอื่นนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ ถ้าสังเกตนะคะ ตรงนี้นะคะถ้าในส่วนที่ไม่ได้โดนแสงนะคะ ก็จะออกเป็นดำนะคะ แต่ว่าถ้าในส่วนที่โดนแสงค่ะ ก็จะออกเป็นบรอนซ์เงินนะคะ อันนี้เป็นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นชุดแต่งนะคะ ที่เทียบสีค่ะ เหมือนกับ Raptor ที่สุดเลยตอนนี้นะคะ แล้วก็สำหรับตรงนี้นะคะ เราก็ได้มีการเว้นนะคะ ในส่วนของเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ทางด้านกันชนหน้าตรงนี้นะคะ เราก็ได้มีการทำสีนะคะ เป็นบรอนซ์เงินค่ะ เหมือนของ Raptor เลย แล้วก็ตัวแข้งนะคะ ทางด้านล่างค่ะนี่เลย อันนี้เราก็เบิก part อะไหล่นะคะ ของศูนย์มาค่ะ แล้วก็ได้มีการลองบูทด้วยนะคะสำหรับตัว part อะไหล่ตัวนี้ค่ะ เป็นของ Raptor นะคะ แล้วเราก็ได้มีการดัดแปลงรองบูทต่างๆนะคะ ให้เข้ากับตัว Everest นะคะ ตัวนี้ก็จัดทรงนะคะมาอย่างสวยงามเลยค่ะ ขนาดก็พอดีเป๊ะเลย นี่เลย มาแบบนี้เลยนะคะ ทรง Raptor แท้ๆเลย ในส่วนของตัวแม็กกับยางนะคะ น้องพลอยจะพามาดูทางด้านข้างกันนะคะ ตัวนี้ค่ะ ถ้าปกติชุดแต่งอื่นนะคะ จะเป็นขนาด 5 นิ้วค่ะ แต่ว่าตัวนี้นะคะ จะเป็นขนาด 4 นิ้วค่ะ เป็นขนาดเท่ากับของ Raptor เลยนะคะ เป็นแบบนี้เลยก็จะรับกับกันชนหน้าได้เป็นอย่างดีนะคะนี่เลยชิ้นงาน ละเอียดมากนะคะ แล้วก็สำหรับเจ้าตัวแม็กกับยางค่ะ ก็จะเป็นของ Raptor เลย ตัวแม็กนะคะก็จะเป็นสีนะคะ เป็นสีเทาดำแบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวยางค่ะ ก็จะเป็นยาง BH Goodrich นะคะ ขนาดยางอยู่ที่ 285/70 นะคะ เป็นขอบ 17 ค่ะ และคันนี้นะคะ เราได้มีการเสริมอะแดปเตอร์ 1 นิ้วนะคะ เพราะว่าแม็กยางเดิมๆนะคะ ของเจ้า Raptor ค่ะ จะเป็นออฟเซ็ตบวกนะคะอันนี้เราใส่อะแดปเตอร์ 1 นิ้วนะคะ เพื่อให้ล้อยื่นออกมานิดนึง ตัวนี้นะคะก็จะยื่นออกมาแต่ว่าก็ไม่เกินซุ้มล้อนะคะ คือรับกันอย่างสวยงามเลย ก็จะพอดีกันเลยนะคะ ตัวนี้ ก็จะรับกันสวยยังไงเดี๋ยวน้องพลอยพาไปชมที่ด้านหลังนะคะอันนี้ล้อเอียงอยู่เราอาจจะเห็นไม่เยอะนะคะ และเดิมๆจากโรงงานค่ะ ก็จะมีกล้อง 360 องศารอบคันนะคะ กล้องทางด้านข้างๆ ก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับไฟส่องสว่างข้างตัวรถมาให้เรานะคะ แล้วก็จะมีตัว blind spot ที่หูกระจกมาให้ด้วย ในส่วนของเจ้ามือเปิดนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ Smart Keyless ค่ะ แค่เรามีกุญแจอยู่ในกระเป๋านะคะ สามารถสอดมือเพื่อเป็นการปลดล็อกรถนะคะ แล้วก็กดตัวนี้เพื่อเป็นการล็อกรถได้เลย ที่เราติดเพิ่มเติมก็จะมีในส่วนของเจ้าคิ้วกันสาดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของศูนย์เช่นเดียวกันค่ะ ราวหลังคาก็เดิมๆจากโรงงานค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ นี่เลยค่ะ ที่น้องบอยพามาดูกันทางด้านท้ายนะคะ ในส่วนของคิ้วล้อนะคะ นี่เลยแล้วก็แม็กยางค่ะ ที่เราใส่อะแดปเตอร์รองด้านในนะคะ เพื่อให้ล้อออกมานะคะ ประมาณ 1 นิ้วค่ะ นี่แต่ว่าตัวนี้ไม่เกินนะคะ คือรับได้อย่างสวยงามเลย นี่เลยค่ะ บึกบึนมากนะคะคันนี้ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ signature นะคะ จะเป็นขีดขีดสีแดงแบบนี้เลย แล้วก็มาพร้อมกับอะคริลิกด้านในนะคะ ที่เป็นคำว่า Everest นั่นเองค่ะกล้องมองหลังก็จะอยู่ทางด้านนี้เลยสำหรับตัวฝาท้ายนะคะ ก็จะเป็นแบบไฟฟ้าค่ะ สามารถเปิดได้ถึง 4 วิธีค่ะ จะเป็นเตะเปิดปิดก็ได้นะคะ หรือว่ารีโมทนะคะ หรือว่าจะเป็นทางด้านคอนโซลแล้วก็ปุ่มตรงนี้ก็กดได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องพลอยพาไปดูทางด้านคอนโซลนะคะ ว่ามี option อะไรเจ๋งๆอีกบ้างค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ก็จะมี ambient light เป็นสีฟ้ามาให้นะคะ แบบนี้เลยทางด้านคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็เราสามารถปรับนะคะ เพิ่มหรือว่าลดแสงได้ด้วยค่ะ ในส่วนของตัวจอกลางนะคะ ตัวนี้ก็มีกล้อง 360 องศารอบคันนะคะ แบบนี้ได้เลย เราสามารถซูมนะคะ เป็นจุดๆได้ด้วยค่ะ ตัวนี้ แล้วก็ถ้าเราปกตินะคะ ถ้าเราเข้าที่เกียร์ถอยนะคะ ตัวกล้องก็จะขึ้นให้เป็นอัตโนมัติเลยค่ะ นี่เลยสามารถเชื่อมต่อนะคะ ในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยไม่ต้องเสียบสายนะคะ เปิด map ในโทรศัพท์ขึ้นจอนี้ได้เลย จอนี้ก็จะเป็นจอสีสัมผัสนะคะ ขนาด 12 นิ้วค่ะ นี่เลยมีการตั้งค่านะคะ มีช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยตัวนี้นะคะ ถ้าเราเชื่อมต่อมือถือไว้กับตัวรถ ถ้าตัวรถนะคะเกิดอุบัติเหตุแอร์แบ็กทำงานหรือการจ่ายน้ำมันถูกตัดนะคะ จะโทรไปที่ 1669 ให้อัตโนมัติเลยค่ะ ทางด้านล่างจอลงมานะคะ ก็จะมีในส่วนของ Wireless Charger ค่ะ สามารถวางโทรศัพท์ชาร์จได้เลยนะคะ ไม่ต้องเสียบสายเลย ตัวนี้นะคะก็จะมีที่เสียบ Type A กับ Type C มาให้เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เกียร์แบบ 10 สปีดค่ะ ในส่วนของเบรกมือนะคะ ก็จะเป็นไฟฟ้าด้วย ตัวนี้ค่ะก็จะมีปรับโหมดการขับขี่นะคะ ในส่วนของโหมดนะคะ ก็จะมีโหมดปกตินะคะ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วงค่ะ แล้วก็โหมดถนนลื่นด้วย ก็จะมีขึ้นนะคะที่จอเลยว่าตอนนี้เป็นโหมดอะไรอยู่นั่นเองค่ะ แต่ละโหมดนะคะ สีก็จะต่างกันค่ะ นี่เลย แล้วก็สำหรับทางปุ่มนี้นะคะ ก็จะเป็นปิดเสียงเซ็นเซอร์นะคะ แล้วก็เป็นการลื่นไถลนั่นเองค่ะ ตัวเบาะนะคะ ทางด้านแถว 2 ก็จะมีที่ยึดจุดคาร์ซีทนะคะ หรือว่า ISOFIX ให้ด้วยค่ะสำหรับตัวเบาะคู่หน้านะคะ จะเป็นเบาะทรงสปอร์ตเข้ารูปนะคะ แล้วก็ปรับไฟฟ้าด้วยสำหรับการปรับนะคะ ก็จะอยู่ที่ทางด้านนี้เลยค่ะ ก็จะมีเป็นเลื่อนหน้านะคะ ถอยหลังยกเบาะขึ้นลงเอนเบาะนะคะ แล้วก็จะมีที่ดันหลังมาให้ด้วยค่ะ ที่เป็นปุ่มกลมๆนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ เราสามารถปรับได้ถึง 4 ทิศทางนะคะนี่ก็จะได้ลงขึ้นนะคะ ดึงเข้าถอยออกได้เลยเป็นแบบนี้เลยนะคะ ระบบของพวงมาลัยค่ะ ทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นปรับจอหลังพวงมาลัยนะคะ เข้าเมนูที่ปุ่ม 3 ขีดค่ะ กดขึ้นลงตรงนี้ได้เลย ก็จะมีปุ่มย้อนกลับที่ปุ่มนี้นะคะ มีเลื่อนเพลงแล้วก็รับสายวางสายค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวท็อปเลยมาพร้อมกับ Adaptive Cruise Control นะคะ หรือว่าเซตค่าความเร็วได้ค่ะ แล้วก็จะกดตรงนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ก็จะมีคำว่าเซตขึ้นมาที่จอนะคะ ถ้าสมมติว่าตอนนี้เราขับ 90 ค่ะ ก็จะเป็นเลข 90 มาให้เรานะคะ ตัวรถจะขับ 90 ให้เองค่ะ แล้วก็จะมีรักษาระยะห่างจากคันหน้านะคะ ทั้งหมดจะมี 4 ขีดนะคะ ที่จอนี้ได้เลย 1 ขีดนะคะ จะเหมือนกับว่ามีรถอยู่หน้าเรานะคะ 1 คัน แล้วก็จะมีในส่วนของเจ้า Lane Keeping นะคะ ตัวนี้ค่ะ ถ้าเราออกนอกเลนนะคะ พวงมาลัยจะหักกลับให้นิดนึงค่ะ สัญลักษณ์ก็จะขึ้นที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็สำหรับตัวนี้ค่ะจะมีลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงด้วยสำหรับการสั่งงานด้วยเสียงค่ะ เราสามารถบอกเลยว่าแอร์อุณหภูมิกี่องศานะคะ หรือว่าโทรออกหาใครค่ะ หรือว่าตัวนี้นะคะ ปรับวิทยุ FM เท่าไหร่เราก็บอกได้เลยค่ะ ผ่านตรงนี้ได้เลย แล้วก็ และความพิเศษของเจ้าคันนี้นะคะ ก็จะมีมูนรูฟมาให้ด้วยก็คือเป็นหลังคาแก้วนะคะ แล้วก็การปรับนะคะ กระจกอะค่ะสามารถเปิดได้ถึงตรงนี้เลย แล้วก็ม่านนะคะ ปิดได้หมดเลย แล้วก็การปรับเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะคะ แค่เรากดปุ่มแค่นี้ค่ะ การเปิดการปิดนะคะ ง่ายสะดวกสบายมากเลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรับชมนะคะ เจ้าชุดแต่ง Raptor นะคะ ที่ใส่ใน Everest คันนี้ค่ะ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามน้องพลอยได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 061-662-4169 นะคะ หรือว่าจะเป็น add ไลน์ค่ะที่ ploy.ford ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องพลอยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย